ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบสองมกราคมหกเก้า ลาวพัฒนาออก เจ็ดสองหก เจ็ดห้าสาม ครับเลขล่างก็ออกหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อเขาตะเลขวิ่ง นะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้องเอ้ย มาทั้งหาทั้งหกแต่ว่าเจ็ดแปดเก้าโอแปดเก้าศูนย์นี่โบมา ได้แค่หาศูนย์พี่น้องเอ้ยออกหาสาม แต่ว่าเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ ชุดวินนะพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะครับ ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง
อุดมสมบูรณ์แท้ๆเลย แต่ละเนี่ยเดือนเด็ก
ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าห้า เก้าหก นะครับ
ไปลาเขาไปย่างหูบาด แย่กับข้างเจ้าหน้าที่อยู่ ทุกนออ้อย ยายเขียวเจ้า ยายเขียวเขียวยายเขียว
ครับ
ยายเขียวบอกว่าขายก็ไปซื้อน้ำเพิ่น ไปซื้อ
ตัวกันได้พี่น้องเด้อ
ให้ละ
กันไปลักแปดนะพี่น้อง ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ ครับชุดบินกับแปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หกนะพี่น้อง ครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก กัน แปด ห้า แปด หก นะครับ เอาขอให้เขาขอให้ปังละพี่น้องงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม